ผม
เฮ้ยระวังล้มนะตกใจเขา
ระวัง
พร้อมไหม
อันนะ
พร้อมพร้อมไหม โอเคได้เลย
อ่ะพี่อาร์มครับได้มาเป็นส่วนหนึ่งของคุณพระช่วยในรอบ ยี่สิบ ปีนะครับผมในพิธีกรด้วยเป็นไงบ้างครับ
ครับ ก็อาร์มดีใจครับ เพราะว่าจริงๆแล้วอาร์มก็เป็นคนที่เป็นศิลปินคนหนึ่งอะเนาะที่เรารู้สึกว่าเราเรารักแล้วเราก็ชื่นชอบในความเป็นไทย ก็ไล่เรียงมาตั้งแต่การเล่นระนาดนะฮะการร้องเพลงลูกกรุงร้องเพลงไทยต่างๆนานาใช่ไหมครับแล้วก็มีโอกาสได้ขึ้นคอนเสิร์ตคุณพระช่วยอยู่หลายครั้งนะฮะคุณพระช่วยสำแดงสดหลายครั้งมาก จนมาปีนี้นะครับก็ต้องขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่แหละที่ให้โอกาสให้อาร์มได้เป็นอีกหนึ่งพิธีกรมามาร่วมเสริมทัพกับรายการคุณพระช่วยด้วยนะฮะทั้งรายการแล้วก็ทั้งคุณพระช่วยสำแดงสดครั้งที่ สิบสอง เลยฮะก็ดีใจครับแล้วก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเลยครับ
อืมเสริมทัพให้เกิดความแข็งแรงแข็งแกร่งและยิ่งใหญ่กว่าเดิมเรื่อยๆก้าวเข้าสู่ปีต่อๆไปใช่ไหมพี่อาร์ม
<laughs> จริงๆจะบอกว่าคุณพระช่วยเนี่ยเขาแข็งแรงเขาเข้มแข็งอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าอย่างอาร์มก็ก็คือมาร่วมด้วยดีกว่าใช้คำนี้นะฮะมาร่วมด้วยให้มันสนุกกันไปจากที่สนุกมากกว่าเดิมนะที่ที่สนุกอยู่แล้วเนี่ยแล้วก็เพิ่มเติมเข้าไปในสีสันที่เรามีเนี่ยแหละครับก็ทั้งร้องเพลงด้วยทั้งทั้งทำพิธีกรด้วยครับสนุกดีครับ
นอกจากในสตูแล้วเดี๋ยวจะมีโปรเจกต์ที่เกิดขึ้นเป็นคอนเสิร์ตวาระแห่งปีด้วยพี่อาร์มครับอืม
คุณพระช่วยแสดงสดเหรอว่า
ใช่ครับ
ก็ใช่ครับนอกจากโปรเจกต์ใหญ่นะฮะของรายการคุณพระช่วยเนาะแผ่นดินบรรเลงใช่ไหมครับที่จะมี ยี่สิบ เพลงวัฒนธรรมก็อาร์มก็ไปอยู่ในโปรเจกต์นั้นด้วยเพลงผ้าไทยนะฮะเมื่อกี้ก็ได้ร้องเพลงให้พี่ๆสื่อฟังไปก็จะมีช่วงวันพ่อครับคุณพระช่วยสำแดงสดครั้งที่ สิบสอง แล้วฮะก็จัดช่วงวันพ่อเนาะห้า เจ็ด แปดนะครับธันวาคมนี้ที่ เค-Bank สยามพิฆเนศชั้น เจ็ด สยามสแควร์วันนะฮะก็อาร์มก็เป็นส่วนหนึ่งมาร่วมเสริมทัพเป็นพิธีกรด้วยนะฮะกับพี่เท่งกับพี่พันธ์แล้วก็มาร้องเพลงเป็นน้ำจิ้มนะฮะแต่ว่าไม่ได้มีแค่อาร์มนะจริงๆมีศิลปินเยอะมากเลยฮะก็อยากให้เชิญชวนนะครับใครที่ได้รับชมนะไปชวนคุณพ่อคุณแม่มาดูทั้งครอบครัวคุณจะมีความสุขยกบ้านครับ
นอกจากงานพิธีกรที่เป็นให้คุณพระช่วยแล้วยังเรายังมีงานพิธีกรอื่นๆที่ทำอยู่ใน Workpoint มีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ก็ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ผู้ใหญ่ยังคุยอยู่นะครับคือนอกจากคุณพระช่วยแล้วอาร์มก็ยังอ่านข่าวบันเทิงนั่นแหละ
อืม อืม
นะฮะตอนเช้าอยู่ที่ห้องข่าวบันเทิงอ่านกับพี่ตุ๊กกี้
อืม
ทุกเช้าจันทร์ถึงศุกร์นะฮะก็ได้อัปเดตข่าวสารวงการบันเทิงด้วยส่วนโปรเจกต์ใหม่ๆก็ต้องรอปีหน้าแหละผ
อืม
ู้ใหญ่ก็กำลังคุยกันอยู่ครับ
อืมเหมือนมีว่าจะได้เป็นเขาเรียกว่า
ขึ้นให้ลูกรัก
ขึ้นแท่นอ่า
อ๋อ
<laughs> ของ Workpoint
<laughs> ขอบคุณพี่ๆมากๆนะครับที่ได้กรุณาเอาสมญานามนี้ให้อาร์มนะฮะก็ยังไงก็ตามก็ ใช้คำนี้ดีกว่าที่มาที่ไปนะครับภาพที่มันเห็นออกมาตอนนั้นเนี่ยคือมันเป็นวาระวันเกิดอาร์ม แล้วก็เราก็เป็นเป็นเด็กอะเนาะเราก็อยากจะได้พรจากผู้ใหญ่นะฮะอาร์มก็ไปหาพี่ตาหาพี่ผู้บริหารใน Workpoint แทบจะทุกคนที่อยู่ในวันนั้นเลยนะครับก็ไปขอพรนั่นแหละแล้วก็แน่นอนพอเราได้โมเมนต์ดีๆจากพี่ตามาแล้วก็อดไม่ได้ที่อยากจะแชร์ลงโซเชียลมีเดียนะครับพอเราแชร์ไปปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าก็ต้องขอบคุณพี่ๆสื่อนั่นแหละที่ได้ได้มีประโยคนั้นออกมานะฮะแต่ก็ขอยืนยันว่าจริงๆพี่ตาเป็นผู้ใหญ่ที่เมตตากับศิลปินทุกคนมากๆไม่ว่าจะเป็นใครที่เดินทางมา Workpoint นะก็ถ้าเจอพี่ตาก็เข้าไปพบไปขอพรไปกอดไปขอพลังจากพี่ตาเพราะพี่ตาพลังเยอะมากแล้วก็พี่ตาก็สอนก็สอนเสมอนะทั้งพิธีกรทั้งศิลปินต่างๆเนี่ยก็จะมีพูดง่ายๆฮะเจอพี่ตาทุกครั้งเนี่ยจะได้ทั้งความรู้ได้กำลังใจแล้วก็ได้ทิปในการเป็นพิธีกรเพิ่มทุกครั้งเลยอาร์มก็เลยชอบวิ่งเข้าไปหาพี่ตามากกว่าแต่พี่ตาทำเหมือนกันกับศิลปินทุกคนครับ
แสดงว่าปีหน้าก็จะได้เห็นอาร์มในหลายๆรายการมากขึ้น
<laughs> หวังว่าครับแต่ก็ยังไม่รู้เป็นเรื่องราวที่ผู้ใหญ่ก็คุยกันอยู่ครับ
แสดงว่าตอนนี้ก็ boost energy แบบว่า
เตรียมรอแล้ว
ปั๊มกล้ามครับปั๊มกล้าม
หนักเลยปั๊มกล้ามฟิตร่างกายเป็นอย่างดีพี่อาร์ม
พร้อมรับเลย
เอาเป็นว่าเราโอกาสถ้ามีโอกาสมาก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่แล้วกันครับแต่เราก็ยังไม่รู้เหมือนกันเราก็ได้แต่ทำในส่วนที่เรารับผิดชอบให้ดีที่สุดเนาะก็เตรียมตัวเตรียมใจทำกันบ้านไปนะฮะมาไม่มาเป็นเรื่องที่เราเราก็ต้องขึ้นอยู่กับผู้ใหญ่เลยที่จะเมตตา
จริงๆมีแนวพิธีกรรายการที่เราอยากทำไหมครับพี่อา
อ่า
โอ้ ถ้าเป็นแนวที่อยากทำนะฮะ ผมว่าผมไม่ไม่ติดนะคือผมก็พร้อมที่จะเรียนรู้แหละครับไม่ว่าจะเป็นรายการแนวไหนนะฮะแล้วก็สนุกที่ได้ทำงานเป็นคนชอบทำงานใช้คำนี้ดีกว่าแล้วก็ สิ่งที่เป็นอยู่แล้วนะฮะเรื่องของวัฒนธรรมเรื่องของงานข่าวเรื่องของร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยผมว่าผมก็พร้อมเรียนรู้ไปพื้นที่ใหม่ๆเหมือนกันครับ
เห็นไหม
เห็นเห็นว่าล่าสุดเห็นอาร์มได้ไปส่งโอปอด้วย
อ๋อ
เป็นไงบ้างคะ
โอ้ยน้องน่ารักมากเลย
เออ
คือ เป็นการส่งครั้งแรก
อืมอืม
เป็นการไปส่งนางงามครั้งแรก
ผมไม่เคย ใช่จริงๆอ๋อส่งตัวเองไม่ได้นะ
เออ
เพื่อนไงในวงการ
เออ พอพอไปแล้วเป็นไงบ้างบรรยากาศ
ดีมากครับคือมันเป็นช่วงเช้าแหละใช่ไหมที่สุวรรณภูมินะครับก็ไปถึงตอนเจ็ดโมงตั้งใจเลยตื่นตีห้าวันนั้นงานดึกตั้งใจตื่นตีห้ายังไงต้องไปให้ทันไปให้ถึงแล้วก็โหมันเป็นพลังอ่ะแฟนๆนางงามแฟนๆของคนที่มาเชียร์น้องโอปอเต็มเปี่ยมมากนะฮะแล้วก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนเล็กๆส่วนหนึ่งที่ร่วมส่งโอปอด้วยก็อยากจะทำให้น้องมีกำลังใจมากที่สุดคือมีโอกาสไปเจอโอปอนั่นแหละในงานข้างนอกก่อนหน้านี้นะครับโอปอก็เลยชวนบอกมาไหมพี่อาร์มแต่มันเช้านะ
อืม
อืม
ซึ่งพี่ก็บอกอ่ะไม่ไม่กล้ารับปากนะถ้าเกิดว่ามาไหวพี่จะมาแต่สุดท้ายแล้วคือเราเราปักหลักในใจนี่แหละว่าเราอยากมาอยากมาส่งกำลังใจให้ได้มงที่สาม
อืม
ตอนไปส่งน้องได้ให้กำลังใจอะไรยังไงน้องบ้างคะเพราะว่าน้องเองก็เขาเรียกว่ามีทั้งกระแสลบแล้วก็บวกในเวลาเดียวกันเลย
ครับก็เข้าใจแหละว่าคนที่อยู่ในแสงเนาะมันก็จะมีคนพูดถึงหลากหลายรูปแบบนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเรารู้สึกว่าเขาเป็นตัวแทนของประเทศไทย จังหวะนี้เนี่ยเราผลักเต็มที่ทุกมิตินะฮะแล้วก็เอ่อก็ก็ให้กำลังใจโอปอนะครับแล้วก็เอิ่มคืออยากให้เขาได้ทำผลงานได้ดีที่สุดเนี่ยเราเชื่อว่าอยากเห็นคนไทยมีรอยยิ้มนะฮะก็ก็ส่งกำลังใจให้มากที่สุดเลย
อืมการไปส่งน้องปออย่างนี้เป็นเหมือนเป็นการการันตีไหมว่าแบบพิธีกร เอ็ม ยู ที ปีหน้า <laughs> ปีหน้าเลยไหม
<laughs> ขึ้นอยู่กับผู้ใหญ่แหละใช่ไหมครับก็ต้องก็ขึ้นอยู่กับผู้ใหญ่ครับ แต่ก็ก็ไม่ว่างานไหนผมใช้คำนี้ดีกว่า ถ้าเกิดได้รับโอกาสมาผมเต็มที่เกินร้อยทุกงานครับ
อ่ะพี่อาร์มค่ะขออนุญาตนิดนึงค่ะก่อนหน้านี้มันก็จะมีกระแสในโซเชียลเนาะว่าแบบมันจะมีพิธีกรคนหนึ่งที่แบบเอ่อมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยก็เลยต้องหาพิธีกรแทนแล้วเราก็คือมีชื่อหนึ่งในนั้นที่จะแบบมาแทนในรายการ
อืม
อืม
รู้สึกยังไงบ้างคะแบบมันกำลังแบบเป็นกระแสเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อคือเอ่อกำลังพูดถึงพี่ซีไหมใช่ไหม
เรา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 มีชื่ออืม
มัน มันมีสามคนอะไรเงี้ยมีเราหนึ่งในนั้น
หม่ำเท่งโหน่งแน่เลย
อ่า
แน่นอน
แบรนด์ซันฟอร์ม
เออไลอันซันฟอร์มสามคนอ่ะเออคือก็ต้องต้องขอบคุณพี่ๆทุกๆคนครับที่ที่ที่นึกถึงผมด้วยนะยังไงก็ตามเนี่ยผมเชื่อว่าพี่พิธีกรแต่ละคนเขาก็มีความเก่ง
ถูก อืม
แล้วก็มีทางมีมีแนวทางของการทำงานของตัวเองอยู่แล้วนะฮะซึ่งแตกต่างกัน ก็ผมเชื่อยังไงก็ตามผู้ใหญ่ก็คงจะเลือกคนที่เหมาะที่สุดนะฮะแล้วก็เข้ากับ character รายการที่สุดอยู่แล้ว ถ้านึกถึงผมก็ขอบคุณมากๆ ดีใจแค่มีชื่อเด้งขึ้นมาก็ดีใจมากแล้วครับ
แต่เหมือนหลังๆคือเหมือนเราแบบ global มากขึ้นแล้วเป็นแบบทูตภาษาอังกฤษเต็มตัวเลยกับ
ครับ
เวทีที่เราไปทำมาอืมเป็นไงบ้างร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ไปเวทีระดับอินเตอร์
ครับ ก็เป็นอย่างล่าสุดที่เป็นเวทีประกวดนะฮะ มิสเตอร์ Global ก็ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทาง ที พี เอ็น ขอบคุณแม่ปุ้ยนะครับที่ไว้ใจอาร์มอีกครั้งหนึ่งแล้วมันก็เป็นภาษาอังกฤษ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยืนข้างกับผู้หญิงอีกคนที่สวยที่สุดในจักรวาลสำหรับผมเลยนะ ก็คือแอนโทเนียโพซิลใช่ไหมฮะ
อืม ครับ
ตื่นเต้นมากครับ สคริปต์ก็หนาเป็นวิทยานิพนธ์ประมาณเนี้ยฮะ แล้วก็เป็นเป็นภาษาอังกฤษล้วนเลยอ่ะซึ่งแน่นอนเราเราเป็นเด็กที่ไม่เคยเรียนเมืองนอกมาก่อน
อืม
เราก็ต้องทำการบ้านมากเป็นพิเศษนะครับ ก็ก็ตามสไตล์อัมก็เป็นเด็กเนิร์ดอ่ะอัมก็ไปทำการบ้านของอัมเต็มที่เลยนะฮะ แล้วก็บอกแอนโทเนียแอนโทเนีย go easy go easy on me เอาง่ายๆนะ อย่าอย่าอย่าแบบว่าอะไรนะช่วยช่วยพากันไปนะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแอนโทเนียก็น่ารักมากครับ น้องก็คือช่วยผมในทุกมิติเลยนะฮะ ต่างคนต่างช่วยกันนะครับ แล้วก็ออกมาผ่านงานไปได้ด้วยดี ก็พร้อมครับ ถ้าเกิดมีงานอะไรอย่างที่ผมบอกผมชอบทำงาน แล้วก็พร้อมเรียนรู้กับทุกงานจริงๆ
โอเคครับเรียบร้อยครับทุกคน
โอเคครับขอบคุณนะคร
ขอบคุณคัรับ
บขอบคุณครับ